เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะเจอภัยพิบัติเป็นอะไร
บอกเลยที่อันตรายที่สุดคือที่ที่โคตรอันตรายที่สุด
อุ้ยตก What the
โอ้ย
ตั้งไปเอ้า
โอ้โห
ตายอีกคน
ก็เลยหันหน้ามาหาเราตายเห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นไหมพี่ตายรัว
โอ้โห ตาย เอ้ยโอ้ยทุบหัวทุบหัวหัวหัวทุบหัว
ตายกันหมดแล้วนี่
โอ้ยเอ้าเนทออกไงอะนะออกไง
ขยับไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
ว้ายว้ายยังไม่ทำให้นักบินอวกาศกลายเป็นศพแล้ว
อะไรอะพายุนี่เรา
ไหนพวกเราไปทุบ
รับบทเป็นนักโทษแล้วตอนนี้ทำผิดคดีอะไรมาฮะ
ขายเกินราคาค่ะเขาขาย500หนูขาย1,500
เห็นอะไรบ้างไหมฟ้าครึ้ม
โอ
ฝน้แน่ๆขออยู่อาคารที่แข็งแรงค่ะ
พี่เป็นนักโทษเฉยเลย
ว้าย
ต้นไม้ไหม้แล้วว่า
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวเลี้ยว
ยังหมุนอยู่ว้าย
เตียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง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 
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะเจอภัยพิบัติเป็นอะไร ให้เดานะพี่ว่าเกี่ยวกับน้ำว่ะสึนามิอะไรอย่างงี้ปะแน่ๆเลยอ่ะเอ้ยภูเขาไฟ
โอ้ easy
ไปที่ภูเขาไฟได้ด้วยเหรอไปด้วย
ไปด้วยกันแล้วกันอะไปด้วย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 
บอกเลยที่อันตรายที่สุดคือที่ที่โคตรอันตรายที่สุด
อุ้ยตก น้ำตกน้ำตกน้ำ
อุ้ยเฮ้ยร้อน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 
ไปด้วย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 
ร้อนจังเลยพี่โต้งค่ะมาสิคะร้อนมาก
มาแล้วมาแล้วนั่นไงนั่นไงเนี่ยแบงค์อยู่โอ้โหเราสามคนอยู่กันตรงนี้
โอ้ย
ฉัน
พี่ต้องไปผลักเขา
ตา ยตาย
เห็นคนตาย
ผลักเขา
เลย
ก่อนคนแรก
พี่ต้องไปผลัก พี่ต้องไปผลักแบบอู้
เดี๋ยวไม่พี่ไม่ได้อยู่ข้างหลังเนทพี่อยู่ข้างๆแบงค์เอ้า
โอ้โห
ตายอีกคน
ที่อันตรายที่สุดคือที่อันตรายหนักกว่าเดิม
เย่ ฉันรอดฉันรอดฉันรอดรอดปะวะ
ยืนดู
เอาง่ายๆมันไม่มีคนล่อตรงด้านนูอกพี่มันเป็นคนเล่นด้านในมันก็เลยหันหน้ามา
ยืนด
โอ้โห
หาเราตายเห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นไหมพี่ตายรัวเลยเพราะว่าไม่มีคนล่อ
ตาย อุ้ยแมปลันช์แรน
ไปดีกว่าเรา
เออด่านอะไรอะไรคือลันช์แลเดี๋ยวดูสิ
เฮ้ยยา
ต้องไปเรา
ว้าว
ไปแล้วไปแล้วไป
อวกาศกันดีกว่า
ว้าวว้าวว้าว
แล้ว
เราไปบินดีกว่าพี่ไป
ไปไปไป เน็ตขึ้นจรวดได้นะอยากขึ้นจรวดเปล่า
เราเป็นนักบิน
อยากนั่งจรวดจังเลยค่ะ
อวกาศเราจะเป็นนักบินอวกาศอันดับหนึ่งของคนเราอุ้ย
จริงดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ว้ายว้ายยังไม่ทำให้นักบินอวกาศกลายเป็นศพแล้ว
อะไรอะ อะไรอะพายุทรายเหรอ
อะไรอ่ะ UFO เหรอ
พายุทรายใช่ไหมอุ้ยทุกยุอุ้ยพายุทรายอะอุ้ยเรา
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่อยู่ตรง
เอาผมตายแล้วผมยังไม่ได้ขึ้นยานเลย
พี่ว่าอยู่ตรงที่สูงไม่ปลอดภัยว่ะโอ้ตาลายมากเลยเนี่ยโอ้ยเนทนี่ไงพี่เจอเนทละ
โอ้ยต้องแอบอยู่ที่ไหนอ่ะ
พายุทรายอันเนี้ยหลบดีๆนะ
แอบอยู่ด้วยกันเหรอ
ระวังนะ โอ้ sandstorm เอาแล้วไงโอ้ยตรงนี้มันไม่ปลอดภัยวันนี้พี่ว่านะ
ตายตายตาย
แต่ข้างนอก
เราอยู่ที่ไหนดีอะ
ไม่แต่ข้างนอกมันก็จะกินเลือดเราไปเรื่อยๆอ่ะอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ
ใช่
โอ้โหโอ้โหสิ่งก่อสร้างอุ้ยเน็ตระวังนะเว้ยมันจะถล่มเอานะ
ไม่ว่าอยู่ข้างบนดีกว่า
จริงเหรอ
อยู่ตรงมุมเสาอะ
โอเคโอเคไปด้วยอ่ะเนี่ยปลอดภัยใช่ไหม ปลอด
น่าจะคิดว่า
เฮ้ยผมเจอไดโนเสาร์ด้วย
อุ้ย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 มีของตกเนทมีของตกใส่หัวเอ้าเนทออกไงอะนะออกไง
ผมเจอไดโนเสาร์ด้วย
ขยับไม่ได้
อุ้ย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 
เออจะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าหัวขาด
อุ้ยอุ้ย ฉันไม่อยู่ข้างบนแล้วฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยอุ้ยพี่ยังรอดอยู่พี่ยังรอดอยู่
อุ้ยพายุมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยของถล่มอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแรงมากเลยอ่ะพี่ต้องรอดพี่ต้องรอดพี่จะเป็น survivor พี่จะเป็น survivor เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรงมาก
เอ้ยโอ้ยโอ้ยทุบหัวทุบหัวหัวหัวทุบหัว
ตายกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
คนตายเยอะมาก
เออ โอ้โหยากอ่ะอันนี้ยากอ่ะ map อะไรให้อะไรอ่ะ prison อ๋อ map คุก
โอ้ย
โอ้โห
panic
ว้าว
แบบน่าสนใจนะคะ
นี่เรารับบทเป็นนักโทษแล้วตอนนี้ทำผิดคดีอะไรมาฮะ
ไปพวกเราไปคุก
ขายเกินราคาค่ะเขาขาย500หนูขาย1,500
คดีย่าแมวในฟัน
เออ
พี่ว่านะพวกเราอยู่ข้างในอาคารอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีนะบางทีแบบมันถล่มขึ้นมาเงี้ยดูสิ
ได้ยัด
ไปเราไปอยู่ชั้นบนสุดกันดีกว่า
จะดีหรอฉันวนเลย
ใช่ชั้นบนเลยดาดฟ้า
โอ้โหนี่เราอยู่ข้างบนแล้วยังไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรอะ meteor โอ้ยโอ้โห
โด
ตายแน่ๆว้ายโลกข้างล่าง
อุกกาบาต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  อุกกาบาตอุกกาบาตโอ้ยดูมันถล่มทีโอ้โหเนทเอ้ยดูแค่ตรงนี้สถานการณ์
อุ้ยข้างบนข้างบนโน
โอ้โห
โอ้โอ้
ข้าง
พี่ไม่อยู่
ฉัน
บนโน
ข้างบนแล้วพี่ไม่อยู่ข้างบนแล้วข้างบนไว้ใจไม่ได้
อยู่ตรงนี้ เออ
โน
เอออยู่ตรงนี้
โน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 เกือบตายเกือบ
อ้า
โอ้โห
ช่วยด้วย
โอ้โหสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วแล้วมีคนอยู่ข้างนอกเอาออกไปยังไงอะเอา นี่ฉันเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ
ฮัลโหลมีคนอยู่กับฉันด้วยตอนนี้อะ
โอ้ยมันปิดทางออกไปแล้วมันปิดทางออกไปแล้วแล้วพี่จะออกยังไง
อ่านี่
โดนทับ
หลบหลบ
ยังอยู่ได
โอเคโอเคออกได้ละออกได้ละโอเค
้
เอาผมไม่ได้เสียงตาย
ตรงนี้ปลอดภัยค่ะตรงนี้ปลอดภัย
ไม่มีเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงโอ้
โอ้โหโอ้ต่อหน้าต่อตาผมเนี่ย
ยังรอดโว้ย
ตรงนี้ปลอดภัย
อุ้ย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 นี่มันผลอุกกา
อุ้ยอุ้ยอุกกาบาต แรงมากแรงมากรอดปะ
บาต
โอ้มีคนอยู่บนหลังคาเต็มไปหมดเลย
รอดปะรอดปะรอดปะ เฮ้ยต้องรอดแล้วนะ
อาจจะรอดอาจจะรอดอาจจะรอด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถล่มโอ้เมื่อกี้
รอดเราต้องรอด
ผมว่าผมรอดผมว่าผมเก่งผมทำได้
เห็นหัว
เพราะว่าผมเป็น
มีบางคนอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะ
คนเก่ง
ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถล่มทีเนาะน่ากลัว เฮ้ยแต่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ยกระไดถล่มผมหลบกระได
เอ้ยตรงนี้มีกล้องถ่ายรูป
เราลงไปนอนกันดีไหมพวกเธอเนี่ยนอนบนเตียงเนี่ย
อ้าว เอ้ยพี่ได้เป็นชุดเอ้า <laughs> พี่เป็นนักโทษเฉยเลย เอาได้ว่ามาในคุกว่ะ
อ่ะเปลี่ยนชุดเลยเหรอ
เย
เย
อุ้ยน่ารัก้
ร้อดรอดโว้ย
เกินโอ้โห
A few moments later.
โอ้ไหนดูก้นหน่อย
แต่คน อุ้ยแข่งรถแข่งรถพี่โต้งขึ้นรถดีกว่าเร็วไปไป
เฮ้ย map ใหม่ map ใหม่
รถ
ไม่ชินเลยอ่ะ
มาแล้ว
หนูขอรถสีเหลือง
อ้าว
รถรถ
<chuckles>
โอเค
ไปแล้วนะ
มาชนชนชน
ว้า ว เฮ้ยไปกันละ
ใครชนฉันน่ะใครชน
ชน
เฮ้ยเอาไม่เอา
ฉันน่ะ ขยับไปสิคะคนอยู่ข้างหน้าน่ะเออี
ชน ไปซีก็ไปกันซ ก็ไปกันซี
อ้าวอย่าถอยหลังค่ะอย่าถอยหลังคือเดินหน้าอย่างเดียวอย่าถอยหลัง
มีคนแย่งรถมีคนแย่งไม่นะ
เหมือน
เออ โอ๊ยโอ๊ยอย่าแย่งค่ะอย่าแย่งอ้าว
มีคนเสียม้า <laughs> ไม่ทันวะ เออ
รถเร่งไม่ไปรถเร่งไม่ไป
มัว
รถเร่งไม่ไป
แต่เพลิดเพลินตรงนี้ยังไม่ได้รู้นะว่าเจออะไรบ้าง
ไปเลยค่ะฉันมีโชเฟอร์ประจำตัว
เฮ้ยพี่ต้องรถถอยหลังแรงมากรถถอยหลังแรงมาก
ไปละพี่เดินไปเลยดีกว่า
ฉันมีโชเฟอร์
เดี๋ยวไม่ถอยหลัง
อะไรอ่ะอุ้ยไฟไหม้ไฟ
ไฟว่ะ
ไฟไหม้
ไหม้สวยแล้วพี่ออกอากาศ
วายไปแล้วไฟไหม้รถแน่ๆ
ไม่พี่ออกไปดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยละ
ไฟไหม้ต้องหยุดบนต้นไม้
อาไฟไหม้รถเธออย่ารถไปชนฉันนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยผมไม่เอาผมเป็นคนรถโดนไฟไหม้รถขับรถอยู่ไฟไหม้แบบโอ้โห
เนี่ยโอเคขึ้นมาต้นไม้ละ
สงสัย น้ำมันเครื่องรั่วแน่นอนเลยเนี่ยโอ้โหมีคนทำให้น้ำมันเครื่องรั่วเนี่ย
เออว่ะ เอ้ยไฟไหม้ นึกถึงสำเนียงเลย
ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นน่าจะปลอดภัย
ไฟไหม้ไฟไหม้ ทุกคนไฟไหม้
พี่โต้มีคนทำน้ำมันเครื่องรั่วพี่
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใจเย็นนะต้นไม้
เฮ้ยแบงค์ไม่ปลอดภัยว่ะ
ต้น
ว้าย
ต้นไม้ไหม้แล้วว่า
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้นไม้
อุ๊ยไฟลาม
หลบหลบหลบ
ไหม้
ไฟลามมาแล้วไฟลามทุ่ง
หลบหลบก็ตาย
ต้นไม้ไหม้ไม่ออกไปตรงนี้ดีกว่า อุ้ยเอ้าตกแมปจบ
หน้าดัน
แมปอะไรอะปาร์ตี้พาเลท
ปาร์ตี้พาเลท
อุ้ยสวนสนุกเหรอดูดิ
ฉันคือที่หนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวสภาพอากาศเห็นอะไรบ้างไหมฟ้าครึ้ม
โอ
ฝน้แน่ๆขออยู่อาคารที่แข็งแรงค่ะ
ไวกิ้งไวกิ้งนี่เล่นไวกิ้งอะไรอ่ะอู้ฟ้าผ่า
Thunderstorm ไปอยู่
มีฟ้าผ่า
แล้วค่ะ
ไป
เราอยู่นี่แหละพี่โต้ฟ้าผ่าไม่เป็นไร
เขาบอกว่าฝนตกให้อยู่ใต้ต้นไม้นะ
ได้เหรอ
เฮ้ยฟ้าผ่าอยู่ต้นไม้โอเค
คะพวกเธอ
โอเค
ได้เหรอเนทไม่ตายใช่ไหม
ใช่ฝนตกต้องอยู่ใต้ต้นไม้
โอ้ยเนทต้นไม้ไปแล้วน้ำใบเมื่อกี้
เออเออ เออเออ
อุ้ยอุ้ยมันจะ
โอ้ยผมไปดูพี่ต้องแบบโอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห
ผมใช้มุมมองไกลๆอะผมเห็นฟ้าผ่าข้างบนแล้วพี่
เออวะใช่มุมมองไกลได้นี่ว่าโอ้โห เอาละเอาละ
เฮ้ยมีคนโดนผ่ากลางโดนโอ้โห
สภาพคือแบบ
ม้ายังหมุนอยู่ม้ายังหมุนอยู่
มีคนตายมีคนตาย
โอ้ยรอดไปเนี่ยรอดไปเนี่ย พี่ยังนั่งม้าหมุนชิวๆอยู่เลยอะ
โอ้โห บ้าน พังอุ้ยอุ้ยบันนี่จัมบันนี่จัม
ต้นไม้ไม่ได้ช่วยนะเนทนะ <laughs> ดูดิ
นี่ไงต้องอยู่บนต้นไม้อย่างนี้ดูสิ
โอ้แล้วไปยืนตรงนั้นเดี๋ยว เป็นตัวล่อฟ้าอีก เปรี้ยงขึ้นมา
เออเออ นี่พวกเธอเราต้องอยู่บนนี้นะคะฝนตกต้องอยู่ใต้ต้นไม้ต้องอยู่บนต้นไม้
อันนี้ไม่ใช่ภัยพิบัตินะอันนี้เขาเรียกว่าพระเจ้าลงโทษ ต้องไม่ต้องอันนี้คือพระเจ้าลงโทษพี่เขาไม่เรียกว่าภัยพิบัติพี่
อุ้ย
นั้นไง
อุ้ยแบงค์
เขาตายแล้วนะ
โอ้โห
ว้า
มันโล่งแล้วว่าแบงค์ม้าหมุนมันโล่งแล้วอะ
เฮ้ยพี่ต้องไปแล้วผมไปแล้ว
ไม้ยังหมุนอยู่ว้า
เตียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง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 
กลางกระบาลเลยเห็นนะโอ้ย
พี่ เอาว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
เฮ้ยผมก็โดนกลางกระบาลทำไมมัน
อุ้ย
ตายเลย
ไม่มีความ เท่าเทียมเลย
อุ้ยพี่ยังรอดพี่ยังรอดเย้พี่รอด
ถ้ารู้อย่างนี้อยู่ที่เดิมดีกว่าไม่น่าเดินออกเลยฮะ
ตายเลยโดนกลางหัวเลย
หาเน็ตมากกว่าไหม <laughs> เป็นไงล่ะ
เออ
เรียบร้อยโถเลยพี่ยังนั่งม้าหมุนยังคิวได้อยู่แล้วม้าหมุนตัวอื่นตายหมดแล้ว มีคนนั่งไวกิ้งก็ยังรอดนั่นน่ะโอ้โห เย้รอดว่ะเฮ้ย